วิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ
ก็ช่วยสอนสิ่งต่างๆที่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนแล้วก็แนะนำในสิ่งที่เอาไปต่อยอดได้
ทำอาหารทำกุลาชอะไรเงี้ย
โอ้โหนี่เมนูนี่กุลาช
ที่โรงเรียนนี้ชอบทำอาหารและขนมไทยครับ
อ๋อ
ชอบความเป็นไทยครับที่โรงเรียนนี้นะครับอาจารย์น่ารักมากเลยครับผมสอนดีทุกอย่างเลยครับมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากเลยครับ
เบเกอรี่ในดวงใจที่วันนี้แบบได้มาเรียนที่นี่แล้วฝึกฝนจนแบบมั่นใจคือ
คุกกี้ค่ะ
คุกกี้
แกงสายบัวค่ะ
แกงสายบัวโอ้โหแกงโบราณมากนะ
มาเรียนกันเยอะๆนะคะที่นี่สอนดีมากค่ะ
เข้ามาเรียนกันเยอะๆค่ะที่นี่ก็สอนดีค่ะเป็นระบบ
ค่ะเราจะบอกเลยว่าไม่ต้องลังเลใจนะคะที่นี่พร้อมทุกอย่างนะคะคือมีอุปกรณ์พร้อมเตาอบพร้อมบรรยากาศมันดีอะค่ะเรามาแล้วสนุกสบายใจอยากมาอีกคือมาแล้วไม่ต้องกังวลอะไรเลยค่ะเราอยากฝากทุกคนว่าใครที่สนใจมาได้เลยนะคะไม่ต้องลังเลค่ะ
ถ้าเกิดชอบนะคะและรักในการทำอาหารนะคะอยากฝากโรงเรียนอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไว้นะคะเพราะว่าหลักสูตรที่นี่เนี่ยสามารถนำไปประกอบอาชีพได้จริงๆค่ะมีความมั่นคงแน่นอนค่ะ
ทฤษฎีเรียนเหมือนกันนะแต่ต้องบอกว่าคือเรียนมาประกอบกับการปฏิบัตินะอุ้ยมาเลยถ้าชอบมีใจรักคุณมาลองซิหั่น ต้มผัดแกงทอดลองทำซิลองดูซิมี basic ไหม skill เป็นยังไงที่นี่ให้โอกาสทุกทั้งหมดห้องเรียนแบบมีเครื่องครัวแบบ full เลยอะแล้วก็ได้ลงมาใช้งานจริงๆก็ที่นี่ก็สอนเรื่องคำศัพท์ทุกอย่างเทคนิค
สนใจอยากสมัครเรียนนะคะติดต่อได้ทางช่องทาง Facebook ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เลยค่ะยิ่งศักดิ์ฟู้ดหรือ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก ห้า แปด เก้า หก แปด ค่ะ
ครับผมเปิดรับสมัครแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับทั้งหลักสูตรปวชและปวสครับ